เรียกได้ว่าสะกดทุกสายตาและได้รับเสียงปรบมือจากผู้เข้าร่วมงานได้ไม่น้อยนะคะสำหรับสาวงามมากความสามารถเจ้าของตำแหน่ง Miss Tourism World 2022 ทูตการท่องเที่ยวและทูตการกีฬาประจำเขตทวีวัฒนา 2022 นะคะคุณอารยาที่ล่าสุดนะคะได้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสืบสานศิลปะวัฒนธรรมอันดีงามของไทยให้คงสืบต่อไปยังคนรุ่นใหม่เดินแฟชั่นโชว์ชุดผ้าไทยภายในงานคีตะมวยไทยมรดกไทยสู่มรดกโลกไปเมื่อวันที่ 9 กันยายนที่ผ่านมาโดยชุดที่ทางคุณอารยาได้ทำการสวมใส่นะคะมีชื่อชุดว่ามาลัยศิริมาศที่ออกแบบแล้วก็ตัดเย็บนะคะโดยเทวันโอกูตูที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากความงดงามแล้วก็ความประณีตของพวงมาลัยจึงเป็นที่มาของการผสมผสานกันนะคะระหว่างผ้าพื้นเมืองของอีสานที่มีสีสันตัดกันมาผสมเข้ากับเครื่องเงินของภาคอีสานที่ประดับตกแต่งให้เข้ากับชุดนะคะเพื่อสื่อถึงกลิ่นอายและก็วัฒนธรรมความเชื่อของสาวอีสานและของคนไทยนั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะ ทูตยาชีนะคะ ทูตการท่องเที่ยวและทูตการกีฬาเขตทวีวัฒนาค่ะ Miss Tourism World 2022 ค่ะ วันนี้มาร่วมงานคีตะมวยไทยค่ะ เป็นงานแสดงชุดผ้าไหมไทย แล้วก็เป็นศิลปวัฒนธรรมของไทยด้วย มีการแสดงหลากหลาย แล้วก็มีนักร้องแขกรับเชิญมากมายเลยค่ะ วันนี้หนูก็เป็นตัวแทนมาเดินแบบแฟชั่นโชว์ค่ะ เป็นนางแบบเกียรติมศักดิ์นะคะ ค่ะ แล้วก็อยากจะแนะนำชุดนี้ด้วยนะคะ ชุดนี้เป็น ตัดเย็บโดยห้องเสื้อเทวันนะคะ มี สีกับลายผ้านะคะ เอามาตัดกันให้ดูแฟชั่นร่วมสมัยทันสมัยนะคะ แล้วก็ไอเดียบันดาลใจในชุดนี้ก็เกิดมาจากเป็นพวงมาลัยค่ะ เป็นความงดงามและความประณีตของพวงมาลัย แล้วก็นำเครื่องเงินของจังหวัดภาคอีสานนะคะ โซนภาคอีสานมาประดับในชุดทำให้ดูแบบดูเก๋ดูมีดีไซน์ที่แบบว่าแปลกใหม่ค่ะ แล้วก็ ชุดผ้าไหมนะคะ เป็นผ้าไหมของจังหวัดลำพูน แล้วก็ผสมกับผ้าไทยของจังหวัดเลยค่ะอ๋อเป็นการแนะนำการท่องเที่ยวของจังหวัด แต่ละจังหวัดจะมีMiss Tourism World ประจำจังหวัด77 จังหวัด แล้วก็มีประจำเขต 50 คน 50 เขตของกรุงเทพมหานครนะคะ เราก็จะแบ่งหน้าที่การไป ทำประโยชน์เพื่อให้ประเทศไปแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว ไปทำกิจกรรม เป็นอาสาสมัครบ้าง เป็นแนะนำ ผลิตภัณฑ์ของชุมชนบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ แนะนำท่องเที่ยวแล้วก็กระตุ้นการเศรษฐกิจ ของประเทศไทยให้เพิ่มมากขึ้นค่ะ แล้วก็จะมีด้านของการกีฬา แล้วก็ ในทูตของเราเนี่ยมีนักกีฬามากมายเลย อย่างเช่นนักมวย แบดมินตันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีหลากหลายอาชีพด้วย สามารถเป็น Miss Tourism World ได้ จะเป็นแอร์โฮสเตสเป็นนักบินเป็นครู เป็นนักศึกษาอยู่ทั่วไปก็เป็นได้หมดเลยค่ะ รู้สึกภูมิใจค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นมาก ๆ เลยที่ได้มาเผยแพร่วัฒนธรรมไทย แล้วก็ได้เป็นตัวแทนมาแสดงให้พี่ๆน้องๆเห็นว่าผ้าไทยของเรามีความสวย ไม่ใช่ใส่แล้วดูแบบว่าดูแก่เด็กวัยรุ่นไม่อยากจะใส่เลยเงี้ยเราสามารถนำมาทำเป็นชุดให้มันดูเก๋ดูทันสมัยดูแฟชั่น แล้วก็ทำให้นักท่องเที่ยวตื่นตาตื่นใจได้ด้วยค่ะ อ๋อของหนูนะคะจะเป็นอุทยานของหลวงอะค่ะ ก็จะเป็นถนนอักษะค่ะ เป็นถนนที่สะอาด แล้วก็คลองก็ไม่มีเศษขยะเลย แล้วก็ชุมชนแหล่งชุมชนคือน่ารัก แล้วก็อาหารอร่อยมากค่ะ เป็นถนนอักษะอะค่ะ ถ้าคนไปที่นั่นก็จะผ่านถนนพุทธมณฑลสาย 4อะค่ะ จะเป็นถนนที่สวยมาก แล้วก็จะมีอุทยานเป็นสนามหญ้ากว้างๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีให้อาหารปลามาชมพิพิธภัณฑ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นมูลนิธิเด็กอะค่ะ มากมายเลยที่นั่นใครใจบุญอยากจะแบบว่าไปช่วยเด็กๆก็ไปได้ค่ะเพจหลักจะเป็น Miss Tourism World ค่ะ Thailand นะคะ แล้วก็ประจำเขตก็จะเป็น Miss Tourism World ประจำเขตทวีวัฒนาค่ะ ปีนี้จะเป็น2023 แล้วก็จะเป็นคนใหม่ขึ้นมาแทนค่ะ ของหนูเป็นปี 2022 ค่ะ แต่ยังดำรงตำแหน่งอยู่ แล้วก็ยังจะทำตำแหน่งนี้ต่อไปเรื่อยๆ ทุกรุ่นทุกอายุเลยค่ะตำแหน่งนี้จะไม่หายไปไหนก็จะช่วยประเทศไทยต่อไปอย่างนี้เรื่อยๆค่ะ